ความสำเร็จความมั่นใจความมั่นใจตัวเอง แล้วก็เป็นคนเก่งค่ะ ไพ่บอกว่า คุณเป็นพลังงานนะคะ ของความสำเร็จมีความมั่นใจตัวเองสูงมากเลยนะ ไพ่ชุดนี้มันแสดงถึงความหมายที่เป็นช่วงชีวิตของคุณที่อยู่ในช่วงของชีวิตของจังหวะขาขึ้นนะคะทั้งเรื่องงานและก็ความมั่นคงส่วนตัวนะพลังงานวันนี้มีความรวดเร็วมากมีข่าวดีหรือจะได้โอกาสใหม่ๆพุ่งเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวหากรอคำตอบเรื่องใดอยู่คุณมีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะแล้วก็อาจจะเป็นวันที่ ดีมากๆในวันนี้ที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆจัดการสิ่งต่างๆนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ค่อนข้างจะว่องไวนะคุณจะรับข่าวดีพุ่งเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวนะ ถ้าคุณรอคำตอบอะไรอยู่มีโอกาสที่ข่าวดีที่คุณรอคอยจะได้รับคำตอบในเร็ววันนี้ค่ะ ให้ออกมาแบบฉ่ำเลยนะว่าคุณมีความว่องไวตัวเองมีความเก่งในตัวเองมีความมั่นใจตัวเองแล้วค่อนข้างจะหน้าตาดีมีเสน่ห์นะเมตตามีดวงมนต์เสน่ห์อยู่ในตัวของคุณ แล้วก็ดวงนักรบความเก่งความเฉิดฉายอยู่ในตัวของคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆยิ่งยากยิ่งหนักมันยิ่งทำให้คุณแบบโอ้โหท้าทายมากอยากทำมัน พลังงานของคนเก่งจะเข้ามาเห็นคลิปนี้ค่ะแม่หมอเชื่อแบบนี้คลิปนี้เป็นคลิปของคนเก่งมากๆนะคะ ต่อให้อะไรที่คุณไม่เคยทำคุณจะทำมันได้เพราะคุณเป็นคนเก่งหลายๆคนใช้เวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นปีเป็น10 ปีแต่ของคุณเรียนรู้แค่1 เดือนแค่1 วัน เป็นคนหัวไวมีความว่องไวมากต่อสิ่งที่คุณต้องการและเพื่อนยังบอกอีกว่าคุณเป็นคนเก่งที่มีความมั่นใจสูงเลยวันนี้คุณจะมีไฟในการทำงานมากๆแล้วก็มีเสน่ห์ในการดึงดูดผู้คนให้คล้อยตามแล้วก็มีความสามารถในการบริหารจัดการทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีใครเห็นก็ต้องยอมรับในฝีมือความเก่งความแบบ ฉลาดปราดเปรื่องของคุณค่ะ สรุปแล้วพลังงานเนี่ยวันนี้เลยนะทุกอย่างที่คุณตั้งใจที่คุณจะทำเนี่ยคุณสามารถเอาอยู่กับทุกเรื่องพลังงานโดดเด่นมากในเรื่องของการงานการเงินนะคะคุณจะจัดการปัญหาที่ถาโถมเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยความมั่นใจแล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีราชินีไม้เท้าเนี่ยและ เป็นผลว่าราชินีไม้เท้าเนี่ยคือผลลัพธ์ที่จะได้นำมาซึ่งความภาคภูมิใจและก็ความมั่นคงนะจงใช้ความมั่นใจในการเจรจาต่อรองนะงานที่คุณทำใดๆก็แล้วแต่หากมีการใช้เจรจาใช้การพูดจงสร้างความมั่นใจพลังงานภายในของคุณเยอะๆแล้วเจรจาไปเต็มที่เลยแล้วเชื่อว่าการเจรจาในวันนี้จะสำเร็จผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ความมั่นใจตัวเองของคุณเอาออกมาใช้ได้เลยนะมันดีมากมันดีทุกอย่างเลยนะ คุณจะรู้สึกมีไฟมากๆในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะวันนี้ ตอนที่คุณเห็นคลิปนี้เลยนะ คุณดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามา แล้วคุณเป็นคนที่ทำอะไรทำเร็วไม่ชอบความช้า สมมุตินะถ้าคุณมีความรัก ถ้าเขามัวแต่คิดช้าทำช้าอยู่คุณดีดเขาแน่ คุณดีดสะกิดเขาแน่เร็วๆหน่อยสิทำไมเรื่องแค่นี้ทำไมต้องใช้เวลาคิดเยอะแยะฮะทำไมแบบ แค่นิดเดียวก็คิดให้มันไวๆหน่อยสิแล้วถ้าทำงานเหมือนกันถ้าใครเข้ามาถ่วงเวลาของคุณนะฉันบอกเลยยาก ยาก คุณดีดแน่นอนคุณชอบอะไรที่มันเป็นความว่องไวคุณไม่ชอบอะไรที่มันช้า ถ้ามาช้าๆมันไม่ได้มันเหนื่อยความสัมพันธ์เหมือนกันถ้าเข้ามาช้ามากคิดช้าทำช้า คุณจะโดนคุณดุแน่นอนค่ะเพราะคุณเป็นคนที่หัวไวคุณไม่ชอบอะไรช้า ความรักเหมือนกันต้องมีความแบบรวดเร็วนะ จะเอายังไงจะชัดเจนจะตัดจบจะยังไงจะคบต่อหรือยังไงต้องคิดให้เร็วทำให้เร็วเพราะคุณเป็นคนที่รวดเร็วอ่ะคุณไม่ชอบทำอะไรช้าๆในชีวิตปัจจุบันเนี่ยแม่หมอว่าคุณ ทำงานแบบหลายอาชีพมากนะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่า คุณไปเจอความสัมพันธ์ที่ คนประเภทแบบช้ามากเลย กว่าจะได้กินข้าวตักข้าวเข้าปากแต่ละคำดูช้าดูแบบ คุณแบบโอ้ยกูไปละนั่งกินข้าวไปเลยเนาะเดี๋ยวมาวันพรุ่งนี้ วันนี้กินให้ฉ่ำไปเลยเนาะมีอะไรต้องทำอีกเยอะเลยวันนี้คุณจะเป็นฟีลแบบนี้คุณไม่ชอบความช้า ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนใจร้อนไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนที่ใจดำนะแต่คุณชอบอะไรทุกอย่างให้มันแบบเร็วๆหน่อยอย่าช้าเป็นคนที่รวดเร็วทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นคนที่หัวไวคิดเร็วทำเร็วเป็นคนฉลาดด้วยนะ ไอการที่คุณคิดเร็วทำเร็วเนี่ยคุณไม่ได้ทำด้วยความประมาทนะแต่มันคิดมาดีแล้วมันทำมาดีแล้วเนื่องจากประสบการณ์ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอหลายๆเหตุการณ์เจอคนทุกรูปแบบมันเลยทำให้คุณตัดสินใจได้เร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องแล้วก็ อะไรเขาเรียกประสบการณ์นั้นอ่ะมันสอนให้คุณเนี่ยไม่มีคำว่าพลาดเพราะฉะนั้นการตัดสินใจทุกอย่างของคุณเนี่ยผ่านกระบวนการการคิดและก็ประสบการณ์มาดีแล้วไม่มีทางที่จะพลาดได้เลยนะเพราะคุณเป็นคนที่หัวไวแล้วไพ่บอกว่าความรักของคุณเนี่ยพลังงานวันนี้คนรักของคุณเนี่ยคุณสามารถคุมเขาได้นะ คุณจะเอาอยู่ค่ะจากที่เขาไม่ฟังคุณเลยเขาจะฟังคุณ เขาไม่สนใจคุณเลยเขาจะสนใจคุณ คือการที่คุณเด็ดขาดการที่คุณทำอะไรแบบนี้กับเขาเนี่ยได้ผลค่ะ คนรักจะเชื่อฟังจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยวันนี้นะคะ นี่ได้พิลมได้ท่องเที่ยวได้เดินทางเขาจะกลับมาดูแล take care คุณดีมากนะหวานมากแล้วก็ที่สำคัญเขาจะเอาอยู่คุณจะเอาคนรักอยู่ค่ะวันนี้พลังงานคือดีมากเลยอ่ะมีไฟในการใช้ชีวิตมากนะคะและนี่คือคำทำนายของทุกคนที่ผ่านมาในคลิปนี้เรารู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์แม่หมอเยอะๆ กดไลค์กดแชร์เยอะๆหรือว่าต้องการให้กำลังใจ support แม่หมอก็สามารถให้กำลังใจให้ค่าครูกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยแล้วเงินส่วนหนึ่งแม่หมอจะนำไปสร้างศาลปู่องค์ดำนะคะกับแม่ย่ามณีจันทานคราชพญานาคสีดำสีดำกับสีขาวนะคะเป็นสายยานพญานาคที่ดุมากแล้วก็ รวยมากค่ะ เธอเชื่อไหมว่าเพื่อนๆโอนเงินมาสร้างองค์ปู่องค์ย่ากับแม่หมอเพื่อนๆถูกหวยกัน2 ล้าน เพื่อนๆถูกหวยกันฉ่ำมากหลายๆคนบอกว่าเขาขอเรื่องยอดเขาก็ได้ยอดนั้นตามที่เขาขอค่ะหลายๆคนบอกว่าขอเรื่องงานอยู่ๆก็ได้งานแบบพลุกมาก ได้งานมาแบบงงๆค่ะลองขอท่านดูนะท่านศักดิ์สิทธิ์มากท่านชอบคนที่รักษาสัจจะวาจานะพูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้เหมือนที่เรารับปากกับท่านนะหรือว่าเราจะจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บนก็ติดต่อทางบ้านเขียวได้เลยนะเพื่อแม่หมอจะได้มีเงินเร็วมากขึ้นไปสร้างศาลปู่องค์ดำให้เร็วที่สุดเราก็ไปบนบานศาลกล่าวนะว่าถ้าเราได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วเราจะจ้างแม่หมอไปรำแก้บนก็ลองขอดูค่ะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านชอบนางรำมากนะทุกคนต้องติดต่อแม่หมอไปรำถวายเยอะๆนะแม่หมอจะได้มีเงินเร็วมากขึ้นใครสนใจอยากจ้างแม่หมอไปรำถวายก็ติดต่อทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ